พิธีวางศิลาฤกษ์และพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี โครงการการก่อสร้างอาคารจนฺทโชโต อาคารผู้ป่วยใน คลินิกเฉพาะทาง และสถานปฏิบัติธรรม เก้า ชั้น โรงพยาบาลประทาย อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา วันอาทิตย์ที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการก่อสร้างอาคารจนฺทโชโต อาคารผู้ป่วยใน คลินิกเฉพาะทาง สถานปฏิบัติธรรม เก้า ชั้นโรงพยาบาลประทาย อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา โดยการนำพาของหลวงพ่อสามดงจนฺทโชโต เจ้าอาวาสวัดอรัญพรหมาราม อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา ที่ได้ปรารภเกี่ยวกับความตั้งใจในการยกระดับการให้บริการด้านสาธารณสุข ให้กับพี่น้องประชาชนที่มีข้อจำกัดในการเข้าถึงการรักษาพยาบาล ในสถานพยาบาลขนาดใหญ่ หรือโรงพยาบาลในเมือง โดยเฉพาะในเขตพื้นที่ห่างไกลโดยหลวงพ่อสามดงมีความตั้งใจที่จะเริ่มต้นจากการพัฒนา การเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่เป็นมาตรฐาน เชื่อถือได้ การเพิ่มศักยภาพ ความภาคภูมิใจในการให้บริการ และปฏิบัติงานให้กับโรงพยาบาลในบ้านเกิดของท่าน คืออำเภอประทาย และเป็นต้นแบบในการพัฒนาศักยภาพของโรงพยาบาลที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งเป็นการเพิ่มขีดความสามารถของโรงพยาบาลประทายการรักษาพยาบาลนี้ไม่ใช่เพียงเฉพาะประชาชนชาวอำเภอประทายเท่านั้น แต่ยังสามารถให้บริการประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง หรือจังหวัดใกล้เคียงได้อีกด้วย ถือเป็นการเพิ่มโอกาสในการเข้ารับการรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพ และเป็นมาตรฐาน บรรเทาความยากลำบาก ลดภาระค่าใช้จ่าย ในการเข้าถึงการรักษาพยาบาลของประชาชนในพื้นที่ห่างไกลนอกจากนี้หลวงพ่อสามดงยังให้ความสำคัญกับการรักษาเยียวยาจิตใจของผู้ป่วยและญาติผู้ป่วยด้วยธรรมโอสถจึงมีดำริและความตั้งใจในการที่จะสร้างสถานปฏิบัติธรรมที่เปรียบเสมือนศาลาวัด โดยสถานที่ปฏิบัติธรรมนี้จะอยู่ที่ชั้นเก้าของอาคารจนฺทโชโต ซึ่งหลวงพ่อสามดงมีความตั้งใจที่จะนิมนต์พระมารับบาตร นิมนต์พระมาแสดงธรรมเทศนาให้กับผู้ป่วย ญาติผู้ป่วย และบุคลากรในโรงพยาบาล ตลอดจนประชาชนผู้สนใจ เพื่อให้โรงพยาบาลแห่งนี้เป็นสถานที่รักษาทั้งกายและใจของผู้ป่วยญาติให้มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ด้วยความตั้งใจดังกล่าว จึงเป็นที่มาของโครงการการก่อสร้าง อาคารจนฺทโชโต อาคารผู้ป่วยใน คลินิกเฉพาะทาง และสถานปฏิบัติธรรม เก้า ชั้น สำหรับอาคารจนฺทโชโตแห่งนี้ เป็นอาคารพยาบาลขนาด เก้า ชั้น มีพื้นที่ใช้สอยโดยประมาณ หนึ่งหมื่น ตารางเมตร โดยชั้นที่ หนึ่งถึงสาม จะมีขนาดความกว้าง ห้าสิบ เมตร ลึก ยี่สิบแปด เมตร และชั้นที่ สี่ถึงเก้า จะมีความกว้างขนาด ห้าสิบ เมตร ลึก ยี่สิบ เมตร โดยประมาณ ซึ่งแต่ละชั้นประกอบด้วยชั้นที่หนึ่งห้องโถงต้อนรับและร้านค้าสวัสดิการร้านอาหารชั้นที่สองหรือชั้นลอยชั้นที่สามคลินิกพิเศษคลินิกเฉพาะทาง ชั้นที่ สี่ถึงหก ห้องพักผู้ป่วยขนาดสามสิบเตียงต่อชั้นชั้นที่ เจ็ดถึงแปด ห้องพักพิเศษจำนวน สิบถึงสิบสอง ห้องต่อชั้นโดยประมาณชั้นที่เก้าห้องโถงปฏิบัติธรรมอเนกประสงค์ โครงการดังกล่าวนี้เป็นโครงการที่ดีที่จะคอยช่วยเหลือและเพิ่มโอกาสให้กับผู้ที่มีข้อจำกัดในการรักษาพยาบาลและเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่มีประสิทธิภาพและทันสมัยจึงจะนำประโยชน์มาซึ่งมวลมหาชนทุกคน สำหรับงบประมาณในการก่อสร้างอาคารจนฺทโชโตแห่งนี้ได้รับการบริจาคจากเจ้าภาพหลักคือดร.ชัยยุทธ ดร.อรวรรณ ปิลันทโอวาทพร้อมครอบครัวซึ่งเพียงพอสำหรับการเริ่มดำเนินงานได้ในทันทีเพื่อให้อาคารแห่งนี้พร้อมให้บริการกับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอประทายให้ได้เร็วที่สุด โรงพยาบาลประทายแห่งนี้จึงเป็นสถานที่แห่งความภาคภูมิใจเป็นสถานพยาบาลที่ให้ประชาชนได้เข้ามารับการรักษาทางกายและเป็นสถานที่ให้ธรรมโอสถสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่กับสังคมไทยและประเทศชาติสืบไป